สวัสดีครับนี่ก็ อยู่ให้อยู่นาคือเก่า งูอิหยัง
งูขี้โกะ
ว้า โอ้ย เอาละแม่มุมมาแล้วแม่ ไอ้มุมกับย่านพวกไอ้มุม งูขี้โกะบ่
เออ อันตรายให้งูขี้โกะเลย
กัดมีพิษอยู่บ่
ว้ายถ้าเต้าเทปงูขี้โกะนี่ ง่าย
นักล่าหน้าคนของเฮา บ่ทันผ้าเงา โอ้งูหลายอะไร เอ้าเอ้าเอาไปให้มันอีก มันเซ็ตแล้วมันเซ็ตแล้ว โอ้ โอ้โอ้ มันตายแล้วแดง
นักล่านักล่า นักล่านักล่า
ญาติเดียวแล้วบัดนี้เอ้าเอ้า
โอ้โหอีมุมก็กล้าเลยเว้ย มีตัวพา
โอ้ ตายเลยเนาะ
มันมีตัวพาเห็ด ธรรมดามันก็จาน โกะอันตรายไหนสิโกะไหน
งูขี้โกะ
ถ้ามันเข้าทำไปเรื่องง่าย
มีพิษคือกันบ่ ตัวพวกใหญ่ครับ เกือบนะเกือบค่อยไปเหยียบมันได้เมื่อกี้นี่ฮะ
แม่นบ่
เออ มาแดงเห่าค่อยเลยเหลียวเบิ่งว้าวงูนี่วะ มุม มันตายแล้วมุม <laughs> อยากยากเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เรียบร้อยครับผลงาน โดย พาขอ สวัสดีครับ